ดูแลให้ทุกอย่างนะฮะแค่ติดขัดอะไรอย่างเงี้ยขนาดที่เป็นเคสเล็กๆนะฮะก็ยังมาดูแลให้เราถึงที่ก็มีความมั่นใจเต็มร้อยครับ
สวัสดีค่ะ คุณยิ่งยศ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้เราอยู่กันที่กรมที่ดินขอนแก่น เราจะมาสัมภาษณ์นายทุนของเรานะคะ ที่รับเคส จะมาสัมภาษณ์นิดนึงว่า คุณยิ่งยศเป็นยังไงบ้างคะประสบการณ์วันนี้
ก็ดีครับทางคุณเอิญก็ดูแลให้ทุกอย่างนะฮะแค่ติดขัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่มาเองด้วยนะครับมาจากกรุงเทพเลยขนาดที่เป็นเคสเล็กๆนะฮะก็ยังมาดูแลให้เราถึงที่ก็มีความมั่นใจเต็มร้อยครับ
ค่ะ เรียบร้อยราบรื่นดีซับโอเคไหมคะ
โอเคครับผมดีมาก
ซับโอเคคุณยิ่งยศนี่รับซับไวมากเลยเพราะว่าอะไรอะคะ
เพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วฮะ
อ่า
พอมีซับเข้ามาในฟีดก็ดูแล้วก็สามารถตัดสินใจได้เลยก็จะเร็วหน่อย
ปกติทำขายฝากอยู่แล้วไหมคะแบบซื้อฝากซื้อฝาก
ก็มีบ้างครับ
ทำซื้อฝากอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ซื้อผ่านธุรกรรมกับ
ครับ ใช่ครับผม
Land for Loan
ถูกต้องครับ
นะคะ ถ้าเกิดครั้งหน้าอยากจะใช้บริการเพิ่มเติมต่อไหมคะ
อ๋อตอนนี้ก็จ้องอยู่ทุกวันฮะเดี๋ยววันนี้มีบ่ายสี่โมงอีก
ใช่ เดี๋ยววันนี้มีบ่ายสี่โมงอีกล็อตหนึ่ง
ครับผม ครับผมใช่ครับ
นะคะโอเค ก็ขอบคุณคุณยิ่งยศมากๆนะคะที่วางใจใช้บริการ
ขอบคุณคุณเอิญครับ
Land for Loan ค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ